โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Happy English นะคะ รายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ จากเรื่องราวที่น่าสนใจรอบโลกเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวของวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเป็นเรื่องราวของบุรพกษัตริย์ไทยนะคะ นั่นก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้สร้างประวัติศาสตร์พระแสงปืนข้ามแม่น้ำสโตง หรือเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า The Musket Across the Stone River ณขณะที่สมเด็จพระนเรศวรนะคะ ก็ได้มีการประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลง ก็มีการเคลื่อนทัพกลับพระนครศรีอยุธยา พระมหาอุปราชาของพม่านะคะ ก็ได้มอบหมายแม่ทัพสุรกันมาเนี่ยนะคะ ให้มีการตามติดกองทัพไทย คำว่าแม่ทัพเราใช้คำว่า the commander in chief ส่วนคำศัพท์คำว่าตามมาติดๆเราใช้คำว่า in hot pursuit แม่ทัพพม่านะคะ ได้ติดตามกองทัพไทยจนถึงฝั่งแม่น้ำสโตงเนี่ยนะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า the commander in chief from Burma follow in hot pursuit the Thai army ขณะที่มีการไล่ตามกองทัพไทยนะคะ ตรงฝั่งแม่น้ำสโตงนะคะกองทัพไทยก็มีการขึ้นฝั่งก่อน มีการยิงปืนนะคะสวนกระสุนกันไปสวนกระสุนกันมา จนขณะนั้นค่ะ สมเด็จพระนเรศวรก็ใช้ปืนขึ้นประทับเหนือไหล่ แล้วก็เหนี่ยวไกกระสุนเนี่ยนะคะ ก็ได้เจาะทะลุอกแม่ทัพพม่า ตกคอช้างขาดใจตายริมฝั่งแม่น้ำสโตง
โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พรันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินาย
เราสามารถที่จะแต่งเป็นประโยคภาษาอังกฤษนะคะว่า Naresuan the King shot Surakarma dead on the back of elephant, thus forcing the Burmese to retreat in desperation.
ปัตภีรักยิ่ง ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่าย เราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุก
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวของพระแสงปืนข้ามแม่น้ำสโตงนะคะ
โบราณ
นอกจากเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงแสงยานุภาพของประเทศเรายังได้เห็นถึงความกล้าหาญของกษัตริย์ไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูฮวงก็ต้องจากไปก่อนและพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ทอดกายเป็นชาติพลี ตื่นเถิดไทย มาพร้อมใจน้องพี่